ขี่กันดังขนาดนี้จะให้กูหลับยังไง ไม่ใช่สนามแข่งนะพวกเจ้า เฮ้ย มันวิ่งมาแล้ว มาถ่ายเซลฟี่กับกูหน่อย ขอโทษพี่ช้าง ทีหลังผมจะขับเบาๆครับ
ครั้งหน้าไปเปลี่ยนท่อไอเสียนะ เสียงดังจนเสือตกใจหมดป่าแล้ว
ครับพี่ช้าง เดี๋ยวผมจะไปใส่ท่อเงียบๆทันทีครับ <laughs> พี่ช้าง ขอโทษนะครับ
คราวหน้าเอาขยะกลับด้วยนะ ไม่งั้นพี่จะขี่มอไซค์ตามไปเก็บเอง
ขี่กันดังขนาดนี้จะให้กูหลับยังไง ไม่ใช่สนามแข่งนะพวกเจ้า เฮ้ย มันวิ่งมาแล้ว มาถ่ายเซลฟี่กับกูหน่อย ขอโทษพี่ช้าง ทีหลังผมจะขับเบาๆครับ
ครั้งหน้าไปเปลี่ยนท่อไอเสียนะ เสียงดังจนเสือตกใจหมดป่าแล้ว
ครับพี่ช้าง เดี๋ยวผมจะไปใส่ท่อเงียบๆทันทีครับ <laughs> พี่ช้าง ขอโทษนะครับ
คราวหน้าเอาขยะกลับด้วยนะ ไม่งั้นพี่จะขี่มอไซค์ตามไปเก็บเอง